เรื่องนี้ต้องต้องขออนุญาตย้อนกลับไปสัก สามสิบเกือบสี่สิบปีแล้วเนาะเรื่องนี้
ครับ
ยุคนั้นซึ่งการ คมนาคมตามต่างจังหวัดมันก็ไม่เจริญเท่าไหร่หรอก
เออ
แต่มันมีถนนหนทางปกติแล้วล่ะอาม
ครับ
แต่ด้วยความเป็นคนภาคกลางอะนะ คนภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเดินทางด้วยเรือเนาะ
อืม
พายเรือกันไปเอาอย่างอย่างคนอย่างบ้านผมอย่างสมุทรสงครามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะล่องเรือตามคลองตามอะไรกันไปแบบเนี้ย
อืม
ทางเข้าหน้าบ้านส่วนใหญ่จะหันออก คลองถูกไหม
ครับ
เขาจะไม่อิงถนนแหละบ้านเขาจะอิงกับคลอง จริงไหม
ครับ อืม
ถนนเนี่ยไม่ใช่หน้าบ้านแน่ถนนคือหลังบ้านไปเลยหน้าบ้านจริงคือริมคลอง ด้วยความที่หน้าบ้านริมคลองอย่างเงี้ยเรือเกือบกันทุกบ้านแหละไปไหนมาไหนก็ใช้เรือกันย้อนกลับไปสักสามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนาะ มันมีเรื่องนึงเกิดขึ้นในในละแวกของที่ ปู่ผมอยู่ก็แล้วกันปู่ก็มีที่ทำนานี่แหละ
อืมๆ
ปู่กับย่าก็ทำนากันมาตลอด
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวัน สมัย เขาอะ ตอนที่ยังเป็นหนุ่มๆอยู่เนาะใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ย้อนกลับไปสัก ย้อนกลับไปอีก ตอนที่เขาเป็นหนุ่มๆอ่ะเขาก็มี จะไปจีบย่านี่แหละ คนสมัยก่อนนะอามเวลาเดินทาง มีงานมีอะไรกัน ก็พายเรือไป จุดนัดพบส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามงานวัดต่างๆใช่ไหม
ครับ อะฮะใช่
เฮ้ย มีงานมีงานวัดที่นู่นไว้มีงานวัดนี้ไว้ก็จะนัดแนะกันไปไว้แต่งตัวก็ไปหาสาว ไปเจอสาวในงานก็แซวก็แอ๊วกันไปตามภาษาวัยรุ่นสมัยก่อน
อืม
ปู่ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเป็นคนซึ่ง นัดแนะไว้เฮ้ยเดี๋ยวเรา นี่ไว้เจอสาวคนไหนก็ว่ากันไป
ครับ
สาวหมู่บ้านนั้นสาวตำบลนั้นก็มากันทางเรือกันนี่แหละ
อืม
สิ่งที่มีประจำซึ่งเขา เรียกได้ว่ามีมีกันเกือบทุกวัดก็คือ ชาโดเนาะอ่านแล้วก็ใจชาโดนะชาโดมันคือชาโดนั่นแหละ
อืมๆอืม เออๆ
แล้วก็มีหนังกลางแปลง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ที่ขาดไม่ได้ก็มีชาโดกับหนังกลางแปลงนี่แหละ แล้วมันก็เป็น ที่รวมของบรรดาชายฉกรรจ์ต่าง ต่างอำเภอต่างคุ้งน้ำกันแบบนี้ หน้าเวทีชาโดนี่แหละ ตัวดีเลย
อืม
ปู่ก็บอกว่าที่นั่นน่ะเขาเรียกว่าเป็น ที่ประลองของขลังกัน
ครับ
ศิษย์ไหนอาจารย์ไหนดีๆขึ้นไปผลักกันมาไปลงของลงอาคมกันมา สักเสกเรียกยันก็ก็จะได้ลองกันละที่หน้าเวทีชาโดนี่แหละ
อืม
เออเขาก็ใช้คำนั้นนะโอ้ว่าแบบนั้น เขาบอกว่าเนี่ย อาจารย์คนไหนดีนะถ้าไปมีเรื่องกันหน้าเวทีชาโดแล้ว ถ้าเขาใช้คำว่าถ้าแมลงวัน ไม่ได้กินน้ำเหลือง
อืม
ถือว่ามึงเหนียวจริง
อื้อฮือ
ใช้คำนั้นเลยนะแต่ถ้ามึงไม่เหนียวจริงแค่มีรอยขีดข่วนมีน้ำเหลืองออกมาให้แมลงวันกินได้ถือว่าอาจารย์มึงไม่เจ๋งพอ
ครับ อา
นั่นแหละวัยรุ่นสมัยก่อนเขาก็ลองกันแบบนี้ของขลังของอะไรกันก็คาดเอวกันไปสักอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
พอไปถึงเวทีนั้นจริงๆอะครับมันไม่ใช่แม่มันไม่ใช่แค่มีคนแค่ในหมู่บ้านของเราเนาะ
อืม
มันมีคนต่างอำเภอเนาะ
ครับ
ต่างพื้นที่ก็มาละแวกข้างเคียงจังหวัดข้างเคียงก็มาถ้าถ้าเป็นงานใหญ่ระดับอำเภออย่างเงี้ย
อาๆ
มันเป็นที่ศูนย์รวมเลยอ่ะมันที่ศูนย์รวมเลย
อะฮะ
กะว่าทุกคนกะไปไม่ได้กะไปไปเที่ยวงานวัดแต่เรากะไปมีเรื่องกะไปลองของกันนี่แหละ
อืม อา ครับ
นั่นแหละวัยรุ่นสมัยนั้นเลยมันก็เกิดเหตุแบบนั้นจริงๆก็ลองของกันท้าตีท้าต่อยกันหน้าเวทีตีตุบตับเลยก็ว่าไป
อืม
เขาเนี่ยปู่ผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มซึ่งซึ่งไปมีเรื่องกับเขาแล้วก็เรียกได้ว่าสู้ไม่ได้
อืม
สู้ไม่ได้ไม่ได้สู้ไม่ได้ด้วยด้วยวิชาคมนะสู้ไม่ได้ด้วยคนน้อยกว่า
อือ ๆ ๆ
เราเราไปต่างถิ่นคนเราน้อยกว่าสู้เขาไม่ได้กลับมา กลับมาใหม่กลับมาเพื่อจะไปล้างแค้นใช้คำนั้นก็ได้
ครับ
มาตาเตรียมพรรคพวกกันใหม่เพื่อจะกลับไปใหม่คราวนี้พอพอจะกลับไปใหม่รอบเนี่ยคงจะเข้าไปที่งานไม่ได้แล้วเพราะว่าในงงในงานเขาคงไม่ให้เข้าแล้วกลับไปมีเรื่องใหม่เขาคงจะไม่ให้เข้าแน่ๆ
อะฮะ
เขาไปดักรอตามเขาเรียกว่าป่าไม่ใช่ป่าหรอกตามตามสวนสวนมะพร้าว
อือ อืม
ก็แถวแถวบ้านผมมันเป็นสวนมะพร้าวนะก็ไปดักซุ่มตามสวนมะพร้าวรอไอ้จังหวะไอ้เส้นไอ้กลุ่มเนี้ยมันมาจากที่อื่นมันต้องผ่านทางถนนเส้นนี้แน่
ครับ ครับ
พอดักรอจะมีเรื่องกันแหละใช้คำนั้นพอไอ้เห็นในกลุ่มนั้นมาจริงซึ่งซึ่งในวัดเราสู้เขาไม่ได้นะ
อืม
ออกมาข้างนอกก็ดักดักจะทำร้ายกันนั่นแหละสรุปว่าสรุปตุบตับกันแล้วหนึ่งในหนึ่งในเพื่อนของปู่ผมก็ได้พลาดท่าเสียทีใช้คำนั้น
เออ อา
อยู่ในอยู่ในกองอยู่ในสวนมะพร้าวนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็หนีกันไปต่างคนต่างหนีมีเหตุแบบนั้นตำรวจก็ตามไล่จับไล่อะไรกันก็ว่ากันไป
อืม
คราวนี้ปู่ปู่ผมก็หนีลงเรือเอาเรือไปอ่ะปู่เอาเรือไปปู่ก็หนีลงเรือพายเรือก็จะกลับบ้าน
ครับ
พายเรือไปน้ำจ้องจ้องจ้องสิ่งเดียวซึ่งเห็นในความมืดก็คือแสงจันทร์
อืม
นำทางได้ด้วยแสงจันทร์เนาะ
ครับ
มันไม่มีแสงอย่างอื่นหรอกบ้านในในลำคลองมันไม่มีใครเปิดไฟสว่างขนาดนั้นหรอก
อา
ก็ดูแสงจันทร์นำทางในลำคลองไปเรื่อยๆพายไปรีบพายไปรีบพายไปหนึ่งในการรีบคือหนี
อา
หนีหนีคดีหนีอะไรก็ต่างๆปู่บอกปู่ก็ตามจำไปเรื่อยถึงบ้านให้เร็วที่สุด
อืม
คราวนี้ปู่พอปู่ไปถึงบ้านเนี่ยเอาผูกเรือไว้ที่หัวบันไดแล้วก็วิ่งขึ้นบ้านตึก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 
ครับ
ย่าตอนนั้นปู่อยู่กับย่าแล้วนะ ย่าบอกไปไหนไปเที่ยวทำไม
อา
ทำไมกลับมากระหืดกระหอบแบบนี้แล้วเนื้อตัวทำไมมันมีเลือดอะไรด้วย
อา
ปู่ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวคุยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
ไม่ทัน ไม่ทันเท่าไหร่นะมันมีเสียงตะโกนมาจากข้างล่าง
ครับ อา
เรียกชื่อปู่ผม ตะโกนเรียกชื่อ สองครั้ง ปู่ไม่ตอบ ย่า บอกว่าเอ้าทำไมไม่ไม่ไปลงไปรับมันขึ้นมาล่ะ ปู่ไม่ตอบบอกไม่ต้องไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบอะไรนั้น
อือ ๆ
ย่าบอกอะไรเพื่อนกันแท้ๆไปด้วยกันทำไมไม่ให้มันขึ้นบ้าน
อืม
ย่าก็เดินไปเพื่อจะไปเปิดไอ้ประตูซึ่งก็เป็นฟากจากไม้ไผ่อะ
ครับ
สมัยก่อนนะอาม
อืม
ประตูมันเป็นฟากไม้ไผ่อะ ก็จะเปิดฟากไอ้นี่ออกไปเพื่อจะไปดูอีกคนข้างล่างซึ่งเรียกอยู่หัวบันได
ครับ
ปู่ก็จับแขนย่าไว้บอกจะเปิด ย่าก็บอกทำไมไม่เปิดก็มันรออยู่ข้างล่างให้มันขึ้นมาก่อนสิ ไปเที่ยวด้วยกันแล้วทำไมไม่ให้ขึ้นบ้าน
อืม
ปู่ก็ไม่พูดอะไรดึง มันมีตะเกียงไอ้ตะเกียงน้ำมันก๊าซอ่ะ
ครับ
มันไม่สว่างหรอก
อืม
จริงไหม
อืม
มันก็เห็นลำไรลำไรมันไม่สว่างมากอ่ะ จุด
ครับ
เรียกอยู่ใต้ถุนบ้านไม่ต้องตอบอะไรเลย
อืม
เขามีเสียงเรียกชื่อปู่ผมนะ
เออ
เรียกแต่ปู่ก็ไม่ตอบ
อะฮะ
จนย่าแปลกใจสงสัยว่า ทำไมไม่ตอบนะ ย่าก็จะโกรธย่าก็จะบอกว่าเอออยู่ข้างบนขึ้นมาสิ
อา
ย่าสวนไปแล้ว ด้วยความที่ย่าก็ไม่รู้ปู่ไม่ยอมพูดสักที
อืม
ย่าก็เลยสวนไปเลยว่าเอออยู่ข้างบนขึ้นมาสิ ไอ้เจ้าเสียงนั้นอ่ะ มันเดินที่บันไดมาตึ๊ก
อุ๊ย
แอบ แอบ
อา
แอบ จนถึงหน้าประตูที่เป็นฟากไม้ไผ่อ่ะ
ครับ
แล้วก็เอามือดันฟากครืด
โอ้โฮ
ภาพที่เห็น
ครับ
มันเป็นเงาผู้ชายคนหนึ่งอยู่หน้าประตู
อา ครับ
ไม่สว่างเท่าไหร่เพราะแสงในบ้านมันก็ไม่สว่าง
อืม
แต่ปู่รู้แน่ว่าไอ้คนยืนหน้าประตูคือใคร
อืม
มันคือเพื่อนของปู่
อืม
ซึ่งปู่รู้แล้วว่าเพื่อนคนเนี้ย ไปพลาดท่าเสียทีไอ้กลุ่มนั้นแล้วอยู่ในอยู่ในสวนมะพร้าว
อืม
ก่อนที่ปู่จะหนีกลับบ้านมา
ครับ
ย่าบอกว่าทำไมไม่ ก็เดินเข้ามาสิทำไมไม่เข้ามาในบ้านอ่ะ
อา
คนผู้ชายคนนั้นซึ่งอยู่หน้าประตูก็ตะโกนบอกว่า มึงทิ้งกูทำไม
เออ
มึงทิ้งกูทำไม
ครับ
ทำไมมึงไม่ช่วยกู
ครับ โอ้โฮ
ปู่ไม่พูด
ครับ
ปู่นิ่งตลอดตอนนี้ปู่ไม่พูดอะไรเลยนั่งก้มหน้าเหมือนไม่ได้ร้องไห้แต่ไม่รู้จะพูดอะไรมันมันไม่ได้ตอบอะไรกับสิ่งที่มันอยู่หน้าประตู
อืม ครับ
ย่าก็ย่าเนี่ยกำลังจะเดินไปหาเพื่อนของปู่นะ
อืม
แต่ปู่จับแขนไว้อย่าไป
อืมๆ
มันตายแล้ว
โอ้
ย่าบอกมันตายอะไรมันอยู่หน้าประตู
เออ
สะบัดแขนสะบัดมือจากแขนปู่นะแล้วก็เดินไปหาไอ้เจ้าเงาดำอยู่หน้าประตูตอนนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งย่ารู้จักเขาคือใคร
เออ
พอย่าเดินไปได้สามก้าวไอ้เงาดำงั้นมันเดินถอยลงจากบ้านไปแอ๊บ
อา
แอ๊บแอ๊บแต่ไม่ได้หันหลังนะเหมือนเดินถอยหลังอะ
เออ เออ ๆ
ถอยหลังลงบ้านไป
ครับ
ย่าก็เดินไปเอ้าจะไปไหนอะขึ้นมาก่อนเดี๋ยวให้มันไปส่งบ้าน
เออ
จะไปยังไงอะเรือจอดที่ไหนเดี๋ยวจะให้จะให้ปู่ไปส่งเจ้าร่างนั้นไม่ตอบอะไร
อืม
เดินต่อไปที่ท่าน้ำแล้วก็ร่างนั้นค่อยๆเดินลงน้ำไป
ครับ
ย่าก็บอกเฮ้ยลงไปทำไมย่าก็วิ่งมาหาปู่
อา
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนเพื่อนโดดน้ำลงไปแล้ว
อืม
ปู่ไม่ไป
ครับ
เออมันตายแล้วมันตายแล้วจริงๆ
อืม
แล้วมันจะเดินมาหาได้ไงเธอหลอกกันหรือเปล่าไม่หลอกเราไม่สามารถจะพาไปดูได้
อะฮะ
ตอนนี้เราพาไปดูไม่ได้เขาเนี่ยย่ามานั่งสังเกตเนื้อตัวปู่
ครับ
ว่ามันมีรอยเลือดมันมีอะไรเต็มเลยวะ
อะฮะ
เพิ่งจะเห็นนะเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าว่าตอนที่นั่งนั่งใกล้ๆกันแล้วจริงว่ามือปู่ก็ยังมีเลือดอยู่
อา
เสื้อผ้าปู่ก็เลอะเลือดย่าคนนี้ย่าก็ตกใจว่าไปทำอะไรมามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วทำไมมันเต็มไปด้วยเลือดแบบเนี้ยปู่บอกว่ามันมันมันสู้เขาไม่ได้
อา
เราไปตามพวกแล้วเราก็สู้เขาไม่ได้แล้วเพื่อนเราคนนั้นอ่ะมันถูกตอนนั้นทำร้ายจนเสียชีวิต
อา
ย่าเขาบอกว่าตายแล้วแล้วแล้วเรื่องมันเป็นไงแล้วเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องหนีไหมหรือเราจะต้องไปมอบตัวหรืออะไรหรือเปล่าปู่ก็บอกว่าเราไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเราหนีมาก่อน
อืม
ตอนนี้เราเราไม่รู้จะทำอะไรเราทำอะไรไม่ถูกแล้วเราต้องหนีมาก่อน คุยกันอยู่สักพักอ่ะมันมีเสียงเดินอยู่ใต้ถุนบ้าน
อืม
เสียงเดินชัดมากโอ้เป็นเสียงเดิน
ครับ
ไม่ได้เดินธรรมดานะเดินแล้วมากระทุงพื้นนะตึ้ง
อุ๊ย ครับ
แล้วก็เดินสามสี่ก้าวทุงพื้นตึ้ง
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม ๆ
พื้นมันสะเทือนจนจนปู่ย่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ธรรมดาแล้ว
อืม
พอเดินไปสักพักก็เรียกชื่อปู่อีกตึ้งมึงทิ้งกูทำไม
เออ
อาม
ครับ
ไม่ว่าของดีขนาดไหนในตัวนะมันเตลิดนะ
ครับ
เห็นสิ่งที่เห็นตรงหน้าสิ่งที่เพิ่งเจอมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย
อืม
มันทำอะไรไม่ถูกนะอาม
ครับ
ของมันมีดีขนาดไหนไม่รู้มนต์คาถาอะไรก็ท่องไม่ถูกแหละ
อืม ๆ
เดินไปเสียงสองคนสามีภรรยาปู่กับย่านั่งนั่งนิ่งๆกอดกันกลมๆใช้คำนั้นก็ได้คราวนี้มันไม่ใช่แค่พื้นสิอาม
อา
มันเป็นฝ้าข้างบ้านอ่ะเหมือนคนเอามือตีตีฝาบ้านปัง
โอ้โฮ
มึงทิ้งกูทำไม
โอ้โฮ
แล้วก็เดินไปอีกฝั่งปังมึงทิ้งกูทำไม
โอ้โฮ
บรรยากาศแบบนี้มันมันอยู่เกือบจะทั้งคืนครับ
โอ้โฮ
แบบเนี้ย
อืม
มันไม่รู้จะทำอะไรคราวเนี้ยมันมันจะเป็นเรื่องคาใจว่าว่าทำไมเพื่อนปู่มาทำกับปู่แบบเนี้ย
อือ ๆ
เราไปด้วยกันไม่ใช่เหรอเป็นเพื่อนกันไปเที่ยวด้วยกันมันแล้วมันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยเขาก็ปู่ก็ไม่พูดอะไรนะตอนนั้น
อืม
หลายๆคนก็สงสัยว่าเพื่อนปู่จริงๆก็สงสัยว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นสิ่งเนี้ยมันเบาลงแล้วก็จางลงตอนใกล้ฟ้าสาง
อืม
แต่หลังจากฟ้าสางแล้วไม่นานเจ้าที่ตำรวจก็มาที่บ้าน
ครับ
ก็ปู่ไปสอบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงแบบไหน
อืม
มีเรื่องกันยังไงมีเรื่องกับใครกลุ่มไหนแล้วคนเสียชีวิตไม่รู้จักไหมอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนาะ
อืม ครับ
แต่คนนี้ในเรื่องของคดีก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่ทุกคนคาใจคือแล้วทำไมเพื่อนปู่มาทำแบบเนี้ย
เออ
ปู่ก็คุยในกลุ่มของเพื่อนของเขานะในสมัยนั้นนะ
ครับ
ว่าทุกคนก็มีของขลังของที่ก็อวดกันนี่เว้ยตะกรุดนี่เว้ยวัดนี้เว้ยหลวงพ่อนี่สักให้กูมาเว้ยนั่นนั่นอย่างนี้
อืม
เพื่อนที่ที่พลาดท่าเสียทีเขาปู่ก็ใช้คำนั้นนะที่เป็นพลาดท่าเสียทีเขาเขาก็ได้ของดีมานี่เว้ยอย่างนี้อย่างนั้นเว้ยคือปู่ผมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้นหรอกบอกเฮ้ยกูขอได้ไหมของดีของมึงเนี่ย
ครับ อา
กูขอแล้วกันกูขอเลยคืนนี้จะไปมีเรื่องกันอะไรก็แล้วแต่กูขอได้ไหม
เออ
เพื่อนก็บอกเฮ้ยไม่ได้ ถ้ากูให้ไปแล้วใครใครจะดูแลกูของดีของกูถ้ากู พลาดท่าเสียทีไป จะทำยังไง
อืม ๆ
กูบอกเฮ้ยมึงสักเต็มตัวขนาดนี้อาจารย์มึงเก่งอยู่แล้วกูไม่มีอะไรเลย ขอกูเถอะแล้วปู่ก็กระชากมา
อืม
จากเพื่อนเขานะ
โอ้โฮ ครับ
ในคืนที่มีเรื่องกำลังจะไปมีเรื่องนะให้กูเถอะปู่บอกเนี่ยให้กูเถอะ กูขอเถอะของมึงเนี่ย ก็เอามาเอามาจากเพื่อน
อืม
แล้วก็ไปตะลุมบอนอีลุงตุงนังอะไรกันว่าไป คราวเนี้ย ด้วยความที่ มันเกิดจาก ด้วย ของมีของ มีคมอะไรบางอย่างก็ตามแต่มันเกิดพลาดท่าเสียทีเขาอะเสียชีวิต
ครับ อืม
เขาก็คงคิดว่าไอ้ของที่ปู่เขามา ปู่ของเขามาทำให้เขาตายใช้คำนั้นดีกว่า
เออเออ
ปู่แย่งเขามาทำให้เขาตาย
อืม ภาพจำ อืม
อืมแล้วก็มาคืนนั้น
ครับ
ปู่บอกตลอดทางที่ปู่หนีลงเรือนะ
เออ
มันว่ายน้ำตามมานะแต่ปู่ไม่บอกใครว่ามันว่ายน้ำตามมา
โอ้โฮ
ตะโกนเรียกชื่อปู่แล้วก็ว่ายน้ำมึงทิ้งกูทำไม
โอ้โฮ
มึงทิ้งกูทำไมปู่ถึงเร่งพายจะกลับบ้านนั่นแล้วก็วิ่งขึ้นบ้าน
ครับ
แล้วเพื่อนเขาก็มาที่บ้านจริงๆแต่เพื่อนเขาก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านเขาเข้าไปในบ้านไม่ได้
อืม ครับ
มีบางสิ่งในบ้านที่ที่ไม่ให้เขาให้เพื่อนเขาเข้าบ้านได้แบบนี้
อืม
ย่าเรียกขึ้นบ้านแล้วก็จริงแต่ว่าก็ได้แค่หน้าประตู
อืม
ปู่บอกว่าของที่กูเอามึงมาเนี่ย กูไปคืนมึงนะที่ที่งานมึงแล้วนะ
ครับ
มึงกับกูก็ก็ก็เลิกแล้วต่อกันนะ จะตามกูอีกได้ไหม อาม
อืม
มันไม่จบสิ
อา
มันไม่จบ
ครับ
ปู่ ยังเจอเพื่อนคนนี้อยู่ ตลอดเวลา
อะฮะ
ปู่ใช้คำว่าตลอดเวลานะตอนที่ตอนนั้นนะตอนที่ปู่เป็นวัยรุ่นเนาะ
ครับ ครับ
ปู่ ต้องไปแต่ เมื่อก่อนนะเขาเขาฝังเขาไม่ได้ฝังเขาเขาเรียกว่าเอาศพใส่ซองไว้อะแล้วก็โบกปูนอะ
อืม อา
ปู่ต้องไปที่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 บ่อปูนนั่นแหละที่หลุมที่เป็นปูนนั่น
ครับ
เออ กู มึงไม่ให้อภัยกูไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะบวชให้มึง กูจะบวชให้มึงพรรษาหนึ่งก็แล้วกัน มึงกับกูจะได้ตัดขาดกันสักทีเนาะจะได้ไม่ต้องตามไปเป็นวิบากแบบเนี้ย
อืม
ปู่ก็บวชให้ อา หนึ่งพรรษามันไม่ใช่แค่ แค่สามเดือนอะไรอย่างนั้นนะตามความเข้าใจเราใช่ไหม
อืม อืม
ปู่ก็อยู่นานกว่าที่ปู่อยู่นานไม่ใช่อะไรปู่บอกว่าทุกคืนมันก็จะมานั่งข้างๆ
อื้อฮือ
นิ่งๆ
อืม
ไม่พูดอะไรแต่ปู่รู้สึกได้ว่าว่ามันนั่งอยู่ข้างเพราะปู่จำจำจำกลิ่นจำกลิ่นมันได้
อืม
ปู่บอกว่าปู่จำกลิ่นมันได้ขนาดปู่บวชเป็นพระอยู่เนาะตอนนั้นปู่เป็นพระนะ
อืม
ก็สวดมนต์เสร็จอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้มันไปทุกวันทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งมันมาเข้าฝันว่าเออกูไปแล้วนะ
อืม
กูขอบคุณมึงมากอยู่กับกูมาจะปีนึงวะกูไปแล้วนะแล้วเขาก็ไป
ครับ
อามเชื่อไหมปู่ผมสึกมาจากพระแล้วก่อนที่ปู่ผมจะเสียไปปู่ผมก็เป็นสัปเหร่ออยู่ที่นั่นจนวันที่ปู่เสียนะ
อา
ปู่ก็สึกแล้วก็จริงก็อยู่วัดทำงานเกี่ยวกับศพเกี่ยวอะไรแบบนี้ตลอดมาเลย
ครับ
ปู่ผมก็เป็นก็เป็นสัปเหร่อคนหนึ่งที่วัดนั้นจนจนปู่เสียเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันฝังใจกับปู่
อืม
ย่าก็บอกว่าปู่มันมันมันมีกรรมตั้งแต่วัยรุ่นละไปสร้างวิบากไว้ก็จะต้องใช้กรรมอยู่ที่วัดนั่นน่ะ
อืม ๆ
จนปู่เสียแล้วเรื่องเนี้ย
โอ้โฮ
อืม
ครับ
เรื่องสั้นๆนะอามไม่ค่อยมีอะไรหรอก
อ้าวโอเค ครับ ก็คุณ คุณหนูดีบอกว่าน่ากลัวมาก ประโยคที่บอก "มึงทิ้งกูทำไม"
อืม
เนี่ย
อืม
เออ แล้วแบบเหมือน <tsk> อารมณ์เหมือนเขาฝังใจ เหมือนเขาแบบจำอะ แบบไม่ไม่ยอมปล่อยอะ
อืม
คือแบบ เออ ต้องการคำตอบว่า
ใช่
"ทิ้งทำไมวะ วันนั้นทิ้งกูทำไม?"
เออมึง อืมมึงเอาของกูไปแล้วมึงยังมึงยังทิ้งให้กูนอนตายอยู่
เออ เนี่ย
งั้นเหรอปู่ผมเชื่อว่าปู่ผมคงอาจจะไม่ได้เล่าทั้งหมดซึ่งซึ่งเหตุการณ์ในคืนนั้นนะเนาะเขาก็เล่าแค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฉย
ครับ อืม ๆ
แต่เพื่อนเขาเพื่อนนี้ก็สนิทกับปู่มากคำที่ย่าก็บอกมันก็มายืนหน้าประตูนั่นแหละถามปู่มันว่ามึงทิ้งมันทำไม
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าปู่ทิ้งเขาทำไมตอนนั้นเหมือนกัน
เออ
แต่คำนี้ก็ดูอ่างเปิดประตูมารู้ทั้งรู้ว่าคนที่ยืนหน้าประตูคือเพื่อนตัวเองซึ่งตายไปแล้วแน่ๆแล้วก็เรียกชื่อปู่แล้วก็ตะโกนมึงทิ้งกูทำไมน้ำเสียงแบบโกรธมากมึงทิ้งกูทำไมเนี่ย
เออ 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 โอ้โฮ
แล้วก็เดินรอบบ้านเอาอะไรกระทุ้งพื้นปึ้ง
โอ้โฮ
ปึ้งอย่างเงี้ยมึงทิ้งกูทำไม ไม่รู้จะทำไงอาร์มอาร์มคิดถ้าอาร์มเป็นปู่ตอนนั้นอาร์มจะทำยังไงวะ
อืม เอาจริง ๆ นะ ตอนนั้นน่ะ ส
อืม
ตอนนั้นก็ต้องตั้งสติอะ คือกลัวก็กลัวแหละ
อืม
ตอนนั้นยังแบบ เฮ้ย ต้องทำยังไงให้ได้แบบเราต้องผ่านไปให้ได้ก่อนเนี่ยคืนเนี้ย
อืมอืม
แต่ข
ก็จะผ่านไปยังไงก็สิ่งที่อยู่ข้างล่างก็คือเพื่อนรู้ทั้งรู้ว่าเพื่อนตายไปแล้วไม่ใช่แค่พื้นก็ยังเป็นฝาผนังอีก
เออ เออ โอ้โฮ
เหมือนคนเอามือฟาดฝาผนังปังบ้านไม้อ่ะเวลามือฟาดมันดังนะ
ดังสิ
มันดังมากนะฟาดปัง
อืม
มึงทิ้งกูทำไม
โอ้โฮ
มึงทิ้งกูทำไมแบบนี้อามมันอยู่ในภวังค์แบบนั้นมัน
เนาะ
ไม่รู้จะทำยังไงนะอารมณ์ตอนนั้นอ่ะ
อืม แต่เชื่อว่าเขาก็
อืม
ตัวของ ของปู่ของอาจารย์หนอเขาคงรู้สึกผิดแหละ
อืม
อืม รู้สึกผิดแล้วแหละ อืม ก็เลยแบบต้อง
อืม ก็
นั่นแหละ
ก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนเป็นปีอ่ะแล้วบวชเป็นปีอ่ะแล้วก็สึกจากพระมาตอนที่เพื่อนมาเข้าฝันแล้วว่าอืมกูไปแล้วนะ
เออ อื้อฮือ อืม ๆ
อืมอยู่เป็นเพื่อนกันเป็นปีอ่ะจนบอกเพื่อนเข้าฝันกูไปแล้วนะก็เลยสึกพอสึกเสร็จแล้วก็ก็เป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดนั่นแหละจนจนเสียก็ยังก็ยังเป็นสัปเหร่อจนวันตายปู่ผมอ่ะอืมอืม
โอ้โฮ อืม โอเค
ครับผม
เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวจริง มองเห็นภาพแบบทะลุมิติกันมาเลยทีเดียว เหมือนเราย้อนกลับไปใน
อืม
ในช่วงนั้นจริง ๆ นะ เออ
อืม
โอ้โฮ แล้ว แล้วเสียงอาจารย์หนอแบบบรรยากาศแบบรอบข้างคือมันเงียบสงัดมาก มันได้
อืม
ได้แบบฟีลจริง
อืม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 ครับ
ๆ โอเคครับขอบคุณอาจารย์หนอมาก
อืม ครับผมอา
ๆ